ตอนนี้ที่อุตรดิตถ์ได้รับผลกระทบจากผลกระทบจากอุทกภัยเนี่ยค่อนข้างหนักมาก สิ่งที่มันเป็นคำถามกับทั้งคนจังหวัดอุตรดิตถ์รวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยเนื่องจากว่าสถานการณ์ความรุนแรงที่มันหนักเนี่ยแต่สื่อต่างๆค่อนข้างเงียบ รวมถึงการพูดถึงผลกระทบของจังหวัดอุตรดิตถ์ในมุมมองของรัฐบาลค่อนข้างน้อยมาก ผมจึง ไม่ใช่จะน้อยใจนะครับท่านรัฐมนตรี แต่ว่าเป็นคำถามที่อยู่ในใจของคนอุตรดิตถ์ตอนนี้ว่ารัฐบาลมองเห็นอุตรดิตถ์ไหม ตอนนี้อุตรดิตถ์กำลังเดือดร้อนมาก แล้วท่านจะมีแนวทางอย่างไร จากผลกระทบของพายุบัวลอยครับ เราจะเห็นได้ว่ามีจังหวัดครับที่ได้รับผลกระทบเนี่ยสิบเก้า จังหวัด คิดเป็นประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน หรือกว่า สามแสนเก้าหมื่น คนนะครับ รวมถึงมีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบสอง ราย ผมทราบครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีครับมีการประกาศเรื่องการเยียวยา เก้าพัน บาทต่อครัวเรือน เป็นกรณีที่พี่น้องประชาชนครับได้รับความเสีย แต่ในกรณีของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักครับ อย่างเช่น กรณีผู้เสียชีวิตหรือ บ้านพังทั้งหลังเนี่ย เก้าพัน บาทคงไม่เพียงพอ ทางรัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมอย่างไรได้บ้างครับ อย่างเช่น การใช้งบทดลองจ่าย หรือกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยของสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นต้นนะครับ รวมไปจนถึงครับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบการเยียวยาตรงจุดนี้ครับ คือมันจะมีข้อจำกัดบางอย่าง ในเงื่อนไขอย่างเช่นของกรรมสิทธิ์ในที่ดินทำกิน การลงทะเบียนเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์รวมถึงการทำประมง ทางรัฐบาลครับมีแนวทางช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านี้อย่างไรบ้าง ในการท่วมครั้งนี้นะครับ บางพื้นที่ที่เขาไม่เคยท่วมเนี่ย ก็โดนน้ำท่วมด้วยอย่างที่อำเภอตรอน อยู่กันมา สี่สิบห้าสิบ ปีไม่เคยท่วมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุทกภัยหรือว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยมันรุนแรงมากยิ่งขึ้น การใช้เทคโนโลยีหรือว่าการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อที่จะช่วยแจ้งเตือน แล้วก็สร้างการตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆอย่างหนึ่ง ที่ทางรัฐบาลควรจะต้องให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าเราสามารถ มีเทคโนโลยีที่บอกชัดเจนได้เลยว่าจะมาน้ำจะมาเมื่อไหร่จะเกิดเหตุการณ์อุทกภัยไหมและสามารถแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนได้ล่วงหน้าหลายๆชั่วโมงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้การตระเตรียมการช่วยเหลือการอพยพเนี่ยมันทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น แทบจะไม่มีความหวังแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสั่งสมมามันหายไปหมด ถ้าหากว่าอย่างน้อยมีการช่วยเหลือจากภาครัฐ มีการช่วยเหลือจากทุกฝ่ายที่เข้ามา มันก็จะช่วยทำให้เขาเหมือนมีการต่อลมหายใจ มีความหวังที่จะดำรงชีวิตอยู่ ก็ฝากความหวังไปทางท่านรัฐมนตรีไปยังรัฐบาลด้วยครับ